สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Virgin Cooking ครับ รายการที่ฮิมจะเปิดซิงทำเมนูอาหารเป็นครั้งแรกในชีวิตของฮิมนะครับ ทุกเมนูเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับฮิมได้นี่มาฮะ ตึ้ง นะครับ เครื่องแกงในการทำแกงกะหรี่ครับ วันนี้ครับฮิมจะทำแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นแบบง่ายๆ เข้าใจง่าย รอติดตามเลยครับ นี่นะครับ มีหัวหอมนะครับ นี่แครอทมันฝรั่งครับน้ำสต๊อกครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้ครับ นี่ฮะ ซุปแกงกะหรี่ เปิดไฟก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง หมูหมักนะครับ น้ำเดือดนะครับ ก็ค่อยๆเบาไฟนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่อันนี้ลงไป เขาจะมาเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ
ผัดปุดๆเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำไม่ยากนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ผมอุปกรณ์ก็ง่ายแสนง่ายมากเลยนะครับ ยังไงเราก็สนับสนุนนะครับ ให้คุณเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะครับทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะครับแหมมันอาจจะยากสักนิดนึง แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับ The Virgin Cooking ครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ กินก่อนนะ อืม อร่อย อืม อืม